หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือ ตอนเกมสังหารดั๊กกง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่ 32 ซาลูนจากนอสตาเปลี่ยน จากซาลูนโอเคนอสตาคราวนี้ผมพูดเองเรื่องแผนการของแซมสันผมได้ยินหมดแล้วแล้วก็เข้าใจหมดแล้วด้วยคุณว่าแผนการส่วนของผมมาเลยดีกว่าโอเคซาลูนดีไม่เสียเวลาดีซาลูนใช้คน3คนนะลุกเข้าก่อนแนวเวทกงระยะ500เมตรหรือใกล้สุดแต่อย่าให้น้อยกว่า300เมตรขยายระยะเคียงระหว่าง3คนให้มากหน่อยให้1คนระวังหลังห่างจาก3คนวางตัวสัก100เมตรกันอีก1คนห่างหลังออกมาอีก100เมตรเข้าใจไหมโอเคเข้าใจแต่ทำไมต้องแยกกำลังกันด้วยล่ะนอสตามันแยกกันหลายส่วนเหลือเกินนะความมุ่งหมายก็คือซาลูนต้องใช้ gunship จากแบล็คฮอคพลางการยิงของตัวเองการวางคนระวังหลัง2คน2จุดห่างกันมากๆก็เพื่อจับตาดูดักกง24คนที่อาจจะเข้าไปเสริมกำลังพวกมันยังไงเล่า โอเคเรื่อง gunship ยิงลวงผมเข้าใจแต่ผมอยากได้คนทำงานทั้ง5คนเพื่อเพิ่มผลผลิตตอนนี้เรามีคนคอยประกบดักกงอยู่แล้วถึง2คนดักกงเคลื่อนไหวอย่างไร2คนนั้นสามารถรายงานได้ทันทีหรือไม่ก็อาจจะแกะรอยตามหลังมันมาในขณะเดียวกันคุณ3คนก็เสริมอีกแรงกลายเป็นแกะรอย5คนสมทบกับชุดของผมอีก5คนรวมเป็น10ต่อเวียดกงเพียง24ผมว่าเราตลบทั้งหน้าทั้งหลังเลยไม่ดีกว่าเหรอแน่นอนซารูนผมเชื่อพวกเราทำได้อยู่แล้วแล้วก็ไม่พลาดด้วยแต่เป้าหมายหลักของเราอยู่ที่ไอโวตันจาไอ้24คนนี้เป็นแค่เป้าหมายรองเท่านั้นเราก็แยกส่วนสินอสตาสังหารไอ้24คนนี้ก่อนแล้วเลยไปวัดดวงกับโวตันจาต่อเล่นทั้งหัวทั้งหางถอนรากถอนโคนมันซะเลยโอ้โหซาลูนคุณนี่พูดอย่างกับสงครามในหนังอย่างนั้นแหละนี่มันของจริงนะครับถ้าไอ้24ตัวเนี่ยมันหายลับไปจากโลกเมื่อไหร่ไอ้โวตันจาเป็นต้องแทรกแผ่นดินหายตัวทันทีจริงไหม งั้นคุณจะเก็บไอ้24คนนี้แล้วปล่อยมันลอยนวลไปเฉยๆกะเอาแต่โวตันจาคนเดียวอย่างนั้นเหรอมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกซาลูนคนอย่างผมมายอมไม่ได้อย่างนั้นแน่แต่ตอนนี้ผมกำลังใช้มันเป็นสะพานทอดไปหาตัวนายเหนือหัวของมันอยู่อย่างน้อยที่มันก็มีการติดต่อวิทยุกันตลอดเวลาเป็นระยะนี่ก็พอจะคลำหาแหล่งกบดานของมันได้บ้างแล้วถ้าซาลูนกับแซมสันทำงานตามแผนสำเร็จผมเชื่อว่าโวตันจาต้องออกโรงโดดลงมาแก้เกมด้วยตัวเองแน่แล้วถึงเวลานั้นนักรบรับจ้างจะไม่เว้นแม้แต่เวียดกงปลายแถวท้ายสุด โอเคนอสตาขอให้ภารกิจจบลงที่โวตันจาแทนการจบกับพระเจ้าอย่างที่คุณบอกแซมสันเถอะนะผมละเสียวแน่นอนซาลูนเสียงฮอแบ็คฮอค2กับ3มาถึงแล้วไม่ใช่เหรอนะคุณประสานกับนักบินโดยตรงเลยนะผมจะ standby ฟังข่าวคืบหน้าของพวกคุณ ทั้งสองระงับวิทยุเมื่อสั่งการนัดหมายกันเรียบร้อยเสียงเฮลิคอปเตอร์กระหึ่มหนักยิ่งขึ้นเมื่อจำนวนเพิ่มจากเดิมอีก2เป็น3เครื่องแสง flare สว่างไสวส่องให้มองเห็นไกลนับได้หลายสิบกิโลเมตรนักบินไม่จำเป็นต้องสอบถามถึงบริเวณเป้าหมายจากคนอยู่ก่อนแต่อย่างใด ได้รับคำแนะนำลักษณะเป้าหมายเพียงเล็กน้อยแล้วก็นำร่องดิ่งเข้าหาทันทีพร้อมๆกับสัญญาณวิทยุฝ่ายเดียวกันที่ส่งขึ้นมาจากไอคอมมือถือปรากฏเด่นหลาชัดเจนบนจอเรดาร์ แบ็คฮอค1อยู่กับมงทำหน้าที่ทิ้ง flare ส่องสว่างแบ็คฮอค2อยู่กับแซมสันทำหน้าที่สนับสนุนการยิงแบล็คฮอค3อยู่กับซารูนทำหน้าที่สนับสนุนการยิงทั้ง3เครื่องห่างกันราว 1,000 เมตรพร้อมปฏิบัติตามคำสั่งของหน่วยภาคพื้น พันตรีคอลลินตกลงใจมอบหมายให้ไอวิทระวังหลังสุดๆแล้วถัดมาให้เชษถัดมาห่างจากอวิทราว150 เมตรทั้งสองฝั่งตัวกบดานนิ่งหูฟังเสียงเฮลิคอปเตอร์คำรามตากดแนบเข้ากล้องเล็งกลางคืนบนหลังปืนกลาดสำรวจพื้นที่ด้านหลังด้านข้างซ้ายขวาส่ายไปหน้าเป็นบางครั้งเห็น3คนพวกเดียวกันลุกล้ำไปเรื่อยๆกระทั่งห่างไปแล้วราวๆ300 เมตรเห็นพันตรีอเมริกันทำท่าสัญญาณมือชี้ให้ไอ้นบทางขวากับไอ้พลทางซ้ายดูเวียดกง ไหวไหมนพพันระยะ500 เมตรกว่าๆไอ้สองคนนี้พอไหวเขาเมเจอร์แต่คนถัดไปทางข้างรู้สึกห่างไปหน่อยลุกเข้าทางปีกสัก100 เมตรไม่ดีกว่าหรอครับไปสิระยะเราถึงรวมพล300 เมตรแบ่งกันคนละครึ่งได้150 เมตรไกลเกินไปหรือเปล่าถ้าดักกงเกิดแทรกตัวเข้ามาตรงช่องเนี้ยไม่หรอกครับภาพในกล้องยังชัดเจนถ้ามันเข้ามาจริงๆเรายิงจากจุดนี้เลยก็ได้หรือกลับไปสมทบไอวิทย์ไอเชษคงใช้เวลาไม่เกิน3 นาทีเมเจอร์ move ต่อดีกว่าครับสองคนไม่จำเป็นต้องออมเสียงกระซิบกระซาบให้เมื่อยอารมณ์เพราะเสียงเฮลิคอปเตอร์ช่วยกลบอำพรางให้กับความมืดที่ห่างไกลขนาดนั้นถ้าเวียดกงเป็นมนุษย์เดินดินธรรมดาคงไม่มีทางเห็นแน่ปรึกษาสำรวจความพลักพร้อมของสองคนระวังหลังแล้วสามนักรบรับจ้างจึงเริ่มลุกต่อไอ้นบนำหน้าใช้กล้องบ่อยกว่าคนอื่นพอสองคนตามหลังแค่แกะรอยเท้าคนหน้าก็ไปได้ เมเจอร์ทางขวานั่นไงสองคนถัดไปหน่อยนั่นก็ใช่โอเคเจอแล้ว6 คนทางซ้ายล่ะพลเป็นไงเห็นแล้วเมเจอร์เหมือนกันใต้โคนไม้2หลังไม้เอ็น2แล้วก็ถัดไปติดกับพุ่มไม้นั่นก็อีก2เหมือนกันงั้นเราแยกกันตรงนี้เลยเลือกเอาคนละ3คู่โอเคไหมพันตรีคอลลินชวนทีมงานแบ่งเป้าหมายสองคนไม่เกี่ยงงอนใดๆไอ้พลแยกไปทางซ้ายไอ้นบไปทางขวาตรงหน้ายกให้พันตรีอเมริกัน แบ็คฮอค3จากซาลูนเปลี่ยนจากแบ็คฮอค3เสียงชัดเจนดีผมตรวจสัญญาณพบสัญญาณแจ้งที่อยู่ของคุณทั้ง5จุดเป็นรูปตัวทีขอทราบแนวเป้าหมายหน่อยสิโอเคแบ็คฮอคตำแหน่งวางตัวของผมอยู่กึ่งกลางหัวตัวทีเดี๋ยวผมกระพริบสัญญาณ3ครั้งให้คุณสังเกตค่าศึกอยู่ที่350 เมตร6นาฬิกาวางตัวเป็นแนวยาว270ถึง90 ดีกรีหลบกำบังใต้โคนไม้ไม่มีบังเกอร์จุดละ2คนห่างกันจุดละ10 เมตรคุณเตรียมยิงตามคำสั่งผมนะโอเคซาลูนขอเวลา1 นาทีเตรียมเส้นแนวบินหน่อยนะความสูงออกจะมากสักหน่อยกลัวพลาดไปโดนพวกคุณน่ะ นักบินแบล็คฮอค3ไม่ต้องแจ้งข่าวประสานกับเพื่อนนักบินข้างเคียงเพราะทุกคนทราบข่าวจากวิทยุที่ตั้งข่ายความถี่เดียวกันหมดแล้วอีกทั้งยังหมายรวมไปถึงหน่วยทางภาคพื้นในพื้นที่การรบแกล็กซี่ฝ่ายยุทธการในบก.กองกำลังและพันเอกนอร์แมนโดยเฉพาะอีกด้วย โอเคเมเจอร์ของผมพร้อมแล้วได้ของตายแน่ๆ6คนผมด้วยเมเจอร์แน่ๆ4คนอีก2ต้องรอโอกาสตอนมันขยับตัวอีกครั้ง ไอ้นบกับไอ้ผลแจ้งผลการเข้าจุดยิงแก่พันตรีคอรินเพื่อส่งข่าวถึงแบ็คฮอคอีกต่อหนึ่งตามแผนลวง แบ็คฮอคพร้อมแล้วเริ่มยิงได้เลยตามอัธยาศัย เวียดกงเริ่มขยับตัวตามสัญชาตญาณเมื่อศัตรูกำลังลอยตัวอยู่ณตำแหน่งเหนือหัวตรงดิ่งแรกๆเห็นวางตัวเฉยคงคิดว่าไม่มีอะไรแต่ลักษณะการบินขณะนี้เหมือนกับว่าจุดวางตัวของตนถูกค้นพบแล้วจึงชักไม่แน่ใจทั้งๆที่ได้โคนไม้ใหญ่ขนาด 2-3 คนโอบอาศัยกำบังการยิงจากทางอากาศได้เป็นอย่างดีรู้ทั้งรู้แต่ก็ยังอดระแวงไม่ได้ นักรบรับจ้างสายกากบาทกล้องเล็งตามไปมาอยู่ชั่วครู่มั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าเป้าหมายไม่หลบหนีเปลี่ยนแปลงแหล่งกำบังใหม่แน่1 นาทีให้หลังตรงตามเวลานัด M60 gunship จาก door gunner เริ่มสาดกระสุนลงมาส่วนสองวิถีพุ่งเป็นลำยาวตรงดิ่งเข้าหาเป้าหมายอย่างแม่นยำบางนัดซัดโดนกิ่งไม้ใหญ่ฉลับเปลี่ยนทิศทางแล่นสวนกับนัดที่แล่นตรงๆแลดูสับสนบางนัดพุ่งดิ่งลงดินงัดฝุ่นฟุ้งกระจายลอยฟ้องขึ้นมาเป็นแนวยาวตามการเคลื่อนที่ของเฮลิคอปเตอร์เวียดกงต่างพากันกบดานนิ่งจ้องมองแสงสว่างวิถีกระสุนเขม็งชนิดไม่ยอมแม้แต่จะกระพริบตาด้วยหัวใจเต้นตุ้มๆต่อมๆภาวนาในใจอย่าให้นัดใดนัดหนึ่งแจ็คพอตเลยเจ้าประคุณ นักรบรับจ้างฉวยโอกาสทันที ชุดแรกนำออกไปก่อนไม่จำเป็นต้องดูผลเพราะภายในความกว้างของหน้าเลนนั้นยังมีโอกาสมองเห็นแม้เลื่อนกากบาทวาดหาเหยื่อสังหารรายข้างเคียงแล้วเวียดกงจับคู่ดาวดินสิ้นชีพในเวลาเกือบจะพร้อมกันเสียงแหกปากร้องไม่สามารถดังแหวกแทรกเสียงคำรามของเครื่องยนต์เฮลิคอปเตอร์กับเสียงแผดสนั่นที่รัวเป็นข้าวตอกแตกของ door gunner แว่วไปถึงหูเพื่อนที่จุดวางตัวถัดไปหมดสิทธิ์ที่จะได้ยินแม้แต่น้อย M203 XMA1 กล้องเล็งกลางคืนกระสุนหัวระเบิดวาดกากบาทย้ายออกข้างกระบอกเก็บเสียงทำหน้าที่ของมันอย่างดีซ้ายขวาตามถนัดพร้อมสาดกระสุนที่ไม่มีเสียงทันทีโดยไม่ต้องรีรอลังเลไอ้พลซัดเหยื่อสังหารร่วงไปแล้วเพื่อนกันเห็นคู่บัดดี้มีอันสิ้นชีพต่อหน้าต่อตาถึงกับผวากลิ้งตัวออกมาจากแหล่งกำบังอย่างรวดเร็วเป็นเหตุให้รอดความตายไปได้แต่ก็เพียงชั่วคราวเพราะมือสังหารไม่ยอมเปิดโอกาสให้มีหนสอง กากบาทวาดจับซ้ำอีกครั้งตรงกึ่งกลางกระบาลพอดีเสียงลมเป่าปากลำกล้องดังฟุบพร้อมกับวิญญาณเวียดกงล่องลอยออกจากร่างพันตรีอเมริกันไม่พบปัญหาแม้แต่น้อยภารกิจลื่นไหลราวสายน้ำเสร็จจากเวียดกงรายแรกตรงหน้าซัดซ้ำอีกคนในเวลาเพียงเสี้ยววินาทีเป้าหมายถัดทางขวาทำท่าคล้ายๆจะระแคะระคายเสียงแหกปากร้องของเพื่อนที่แว่วมากระทบหูแต่มองไม่เห็นเพราะความมืดเลยยืนยันไม่ได้ว่าเพื่อนร้องทำไมท่ามกลางเสียงเฮลิคอปเตอร์เสียง M60 และท่ามกลางความสงสัยบัดดลนั้นเหตุอันเป็นคำตอบของข้อกังขาก็บังเกิดขึ้นกับตนเองกระสุนหัวระเบิดจับเข้าซอกไหปลาร้าอย่างจังพริบตาต่อมาเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เคยหมอบราบคาบแก้วเคียงคู่กันก็โดนบ้างไม่รู้ว่ามันถูกซัดเข้าตรงไหนของร่างกายรู้แต่ว่าทั้งเพื่อนทั้งตัวเองต้องเกลือกกลิ้งออกมาจากโคนไม้ด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสลืมแม้กระทั่งสถานการณ์อย่างนี้ควรอยู่แต่ในแหล่งกำบัง มือสังหารไม่ใส่ใจไม่สนใจใดๆจัดการวาดกล้องเล็งออกขวาไปอีกเห็นเวียดกงสองคนหมอบคู่กันก้มหน้าลงดินนิ่งไม่สนใจเสียงกระหึ่มจากบนฟากฟ้าไม่สนใจความตายเบื้องหน้าซ้ำยังไม่รู้อีกว่าเพื่อนข้างๆถัดจากตัวเองแค่19ราว10 เมตรทางซ้ายตายไปแล้วโดยคนทางซ้ายนอนบังคนทางขวาหากต้องการปลิดชีวิตไอ้คนทางขวาด้วยก็คงไม่ยากโดยแผนการตื้นๆที่หลายคนมักมองข้าม มือสังหารจัดกากบาทเข้าทาบชายโครงไอ้คนตรงหน้าแล้วกดกระสุนทันทีเวียดกงถึงกับสะดุ้งเฮือกแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดไอ้เพื่อนคนถัดไปตกใจสุดขีดถึงกับเผยอตัวลอยขึ้นมาแงนหน้ามองฟ้าหมายค้นหาสิ่งที่ทำให้เพื่อนต้องตายอาการของมันยามนี้จึงกลายเป็นแอ่นอกรับกากบาทอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงพันตรีอเมริกันอยากหัวเราะให้ลั่นโลกเมื่อรู้ว่าคาดการณ์ของตนถูกต้องแต่ไม่สบอารมณ์บรรจงกดไกปล่อยกระสุนเข้าใส่ร่างของมันแล้วรีบเบนกล้องเล็งเข้าหาไอ้คู่ถัดไป ไอ้นบกลายเป็นมือสังหารผู้มีอารมณ์ขันโดยไม่ตั้งใจด้วยความคิดเลียนแบบจ่าดาวเหนือกระทำการอย่างใจเย็นกากบาทกล้องเล็งจับเป้าร่างเวียดกงไอ้คนไกลสุดก่อนอันดับแรกระยะยิงกว่า500 เมตรไกลเกินระยะยิงหวังผลมือสังหารเร่งยังมีเวลาแล้วกดไกส่งกระสุนซัดเข้าแผงอกเวียดกงเต็มเป่าคู่หูของมันไม่รู้อิโนอิเน่นึกว่าเพื่อนถูกยิงจาก door gunner อยากเข้าไปช่วยแต่ก็ยังไม่พร้อมเพราะตัวเองก็กลัวตายเหมือนกันรีบเบี่ยงร่างเบียดเข้าแอบต้นไม้ให้สนิทยิ่งขึ้นลงคิดไปว่ารอดพ้นความตายได้เพราะเพียงแค่อึดใจเดียวต่อมามันก็ต้องถึงกาลอวสานตามเพื่อนไปอีกคน เหลืออีก3คู่ถัดเรียงกันมาไอ้นบไม่หนักใจถึงอย่างไรมันคงหนีไม่พ้นขนาดคนไกลยังตายได้นับประสาอะไรกับคนที่อยู่ใกล้กว่าว่าแล้วกระสุนหัวระเบิดจำนวน2นัดเท่าจำนวนเป้าก็เริ่มทำงานคนแรกของคู่ที่2โดนเจาะแสกหน้าพอดีกระสุนหัวระเบิดทำหน้าที่ของมันเล่นเอาถึงกับกระโหลกเปิดมันสมองปนเลือดสดแตกกระจายกระเด็นไปโดนเพื่อนไม่มีเสียงร้องแม้แต่แอะเดียวแต่เพื่อนสิกลับตกใจร้องเสียงหลงตาเหลือกเกิดอาการสยดสยองขึ้นมาทันทียันตัวลุกขึ้นเตรียมวิ่งหนีดื้อๆแต่ไปได้ไม่ถึง3ก้าวกระสุนแบบเดียวกันก็พุ่งเข้าจับกลางแผ่นหลังอย่างแม่นยำเวียดกงถึงกับแอ่นตัวตะกายอากาศ RPG ในมือหลุดลงพื้นก่อนแล้วตัวจึงล้มตาม แบล็คฮอคระดมกราด M60 ไล่ยาวตามแนวข้าศึกเป็นระยะเกือบ500 เมตรจำเป็นต้องหยุดช่วงแรกไว้ก่อน บินกลับยิงซ้ำแนวเดิมอีกครั้งพันตรีคอลลินสั่งการขึ้นไปเพราะเห็นแล้วว่าไอ้นบยังบรรเลงภารกิจไม่สำเร็จเสียงคำรามของ M60 ขาดระยะไปเสียงเครื่องยนต์ห่างพอสมควรเป็นเหตุให้เวียดกงสองคู่ในเขตรับผิดชอบของไอ้นบมีโอกาสได้ยินเสียงร้องของเพื่อนๆทั้งซ้ายทั้งขวาเสียงกิ้งกระทบกระแทกพื้นดินต้นไม้ได้ยินชัดเจนเกิดความสงสัยขึ้นมาคลามคลันว่าทำไมการยิงของกันชิปจึงได้ผลเกินคาดเช่นนี้ทำท่าจะขยับตัวเตรียมหาแหล่งกำบังใหม่แต่ยังไม่ทันได้กระดิกไปทางไหนพลันความตายก็จับเข้าร่างเสียก่อน เพื่อนคนข้างๆประจักษ์แน่แล้วว่านี่ไม่ใช่การยิงจากเฮลิคอปเตอร์แล้วมันมาจากไหนล่ะ นักรบรับจ้าง นักรบรับจ้าง เสียงภาษาเวียดกงเริ่มดังลั่น เวียดกงปากหมามีโอกาสพูดได้เพียง2คำเท่านั้น ความตายแบบเพื่อนก็ถึงตัวด้วยน้ำมือของพันตรีอเมริกันที่เสร็จภารกิจของตัวเองแล้วแบ่งเวลามาช่วย เก่งมากเลยไอ้สัตว์ ไอ้นบสบถดังๆได้ยินทั้ง3คนสวมวิญญาณอดีตนักล่าสังหารจากอีสานแดนไทยวาดกากบาทจับร่างเวียดกงยังเคียดแขนกดกระสุนเข้าใส่พุงกะทิก่อนอันดับแรกเป็นการสนองเจตนาที่มันอุตส่าห์โชว์ตัวพันตรีคอลินเห็นอาการนั้นในกล้องเล็งจึงเอาอย่างบางซัดเวียดกงนัดเดียวจอดป้ายร่างคนทั้งคนค่อยๆหย่อนตัวทรุดเข่าลงกองกับพื้นสิ้นสภาพความเป็นคนด้วยกระสุนเจาะตรงขมับขวาตัดเส้นแกนสมองชนิดฉับพลัน แบ็คฮอคบินซ้ำตามสั่ง M60 จำนวนเท่าเดิมสาดกระสุนลงพื้นนักรบรับจ้างส่ายกล้องเล็งสำรวจความเรียบร้อยครั้งเพื่อผลงานขั้นเด็ดขาดไอ้พลมองเห็นเวียดกงคนขวาสุดยังกระเสือกกระสนดิ้นรนหนีความตายได้อยู่เลยจัดการประเคนแถมให้อีกหนึ่งนัดเป็นการสงเคราะห์ช่วยให้รอดพ้นจากสภาพของความทารุณไอ้นบไม่สนใจผลงานที่ผ่านไปแล้วตายคือตายบาดเจ็บเดี๋ยวก็ต้องตายไม่มีทางรอดกลาดกล้องเล็งมองหาเหยื่อสังหารที่ระยะไกลสุดออกไปอีกประมาณระยะในกล้องเล็งได้เกือบ600 เมตรกระหยิ่มใจคิดลองเสี่ยงดูอาจได้ผลบ้างขยับตัวแนบเข้าอิงโคนไม้อาศัยเป็นหลักพิงกลั้นลมหายใจเล็งกากบาทนิ่งทาบลงบนส่วนหนาสุดของลำตัวแล้วกดไก ใช้ได้นี่หว่าไอ้สัตว์จะหนีไปไหนภาพเหยื่อสังหารที่ไกลเกินระยะยิงหวังผลถึงกับพลิกหงายพลิกความแหกปากร้องด้วยความเจ็บปวดเพื่อนคนข้างๆถึงกับอยู่ไม่ได้รีบเผ่นถอยหลังอย่างรวดเร็วนักรบรับจ้างกดกระสุนตาม2นัดซ้อนแต่โดนเหลี่ยมโคนไม้ใหญ่บดบังไว้จึงพลาดโอกาส โอเคแบ็คฮอคคุณหยุดยิงได้แล้วพันตรีคอลลินสั่งการถึงนักบินด้วยน้ำเสียงที่บ่งบอกถึงความพอใจอย่างชัดแจ้งแล้วลุกขึ้นยืนเดินเข้าหาไอ้นบเพื่อปรึกษางานบางอย่าง ลุกต่อไหมนพพันธ์อย่าเพิ่งเลยเมเจอร์ยังมีดักโกงรออยู่ข้างหลังอีกตั้ง24คนนะใช่เราน่าจะสอบถามวรวิทย์กับเชษฐพงศ์ดูก่อนนะว่าด้านหลังมีอะไรหรือเปล่าไม่มีหรอกเมเจอร์ถ้ามีรายงานมาแล้วโอเคงั้นผมสอบถามนอสตาเองว่าเขามีแผนการอะไรต่ออีกหรือเปล่า